ก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเซนัท LS นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลดตัวเกม V3 นะครับ ก็เป็นตัวเกมตัวนี้นะครับ ตอนที่แจกไปตัวนั้นจะเป็นตัว V2 จะไม่มีอะไรนะครับ แต่ตัวเกม V3 มีให้เล่นนะครับ ก็ สำหรับคนมือใหม่นะครับที่มาเล่นนะครับ ก็โหลดตัวนี้ไปนะครับ ถ้าโหลดมาแล้วก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้ แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ มีคนขอมานะครับ ก็เดี๋ยวก็จัดให้เลยนะครับ แต่ตัวเกม V4 ไม่แน่ก็ไม่ทำแล้วนะครับ เพราะว่าคนมันเล่นน้อย ปิด แอนตี้มารัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะโหลดตัวนี้นะครับ ก็ โหลดมาเสร็จปุ๊บ ก็มาที่ Unlock นะครับ เอ้ย เข้าเกมก่อนก็ได้ เข้าเกมไปดูก่อน ไอ้รูปตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เข้าเกมไปลองเล่นดูก่อน พอมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ กดออกมา กดปิดมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว unlock ตัว unlock จะเป็นตัวล่างสุดนะครับ พอกดเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ เหมือนตอนเข้าเกมนะครับ แต่ให้เรามากดที่ S2 ตัวเนี้ยนะครับ กดเข้าไป จะมี อยู่ 2 อัน ข้างบนให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะ ใส่ชื่อของตัวเองก็ได้ หรือชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ ของผมจะใส่มั่วนะ เป็นภาษาไทย พอใส่งี้เสร็จปุ๊บก็กดโอเค แล้วก็มาอันนี้ให้ใส่เลขนะครับ เลข ให้ใส่เลขจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเข้ามานะครับ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็ตรงนี้เป็น yes นะครับ อย่าไปกดอะไรมัน ก็กด unlock สีเขียว ก็จะขึ้นแบบนี้ก็คือเป็นการ unlock ปลดล็อกสนามเรียบร้อยนะครับ ก็โอเค มันก็จะเด้งกลับมานี่ แล้วก็กดออก แล้วก็ไปที่ ตัวเกมเหมือนเดิม หน้าเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กดเข้าไป กดเข้าไป พอเปิดนะอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็มาที่อันนี้นะครับโพทวี ขึ้นเสร็จปุ๊บก็ นี่นะครับกดมุมซ้ายบนสุด ALL แล้วมันก็จะให้หา อันนี้นะครับ LFS Live for Speed นะครับ ก็กดตรงนี้ก็สีเขียวไอ้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นะพอได้เสร็จปุ๊บมันจะปลดล็อกไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็ เซตล้อตรง ก็กดไปที่อันนี้ มาที่ ALL ตอนแรกมันจะไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับมันจะไปอยู่แบบนี้หรืออันอื่นนะครับแล้วก็ให้ไปหาที่ตัวเกมที่ลงไว้ที่ แล้วก็มาที่ล้อตรงนะครับ นี่จะมีเซตแถมให้อยู่3อันนะครับอันนี้จะเป็น เซตเดิม เซต360เซต440นะครับก็อันไหนก็ได้นะครับ อันนี้จะปรับอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พวกล้อ แล้วก็มาที่ ล้ออันนี้นะผมลงไว้ให้3ล้อหรือ4ล้อเนี่ยแหละอันนี้ ผมลงอันนี้ไว้ TE37 อันนี้แล้วก็อันนี้ เอ๊ะอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ผมจะใส่เป็น อันนี้นะครับ RPF1 แล้วก็มาเปิดที่รอบตัดตัวนี้นะครับกดเข้าไป ตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่เราต้องการว่า เสียงมันจะเพราะหรือไม่ตั้งก็ได้อันนี้ผมจะไม่ตั้งนะ ส่วนโปรแกรมเกาะถนนก็มีให้นะครับ อันนี้ ก็เปิดขึ้นมา เอาหายไปไหม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ล้อตรง ส่วนรถก็จะเป็นคันนี้นะครับที่ลงไว้ให้ รถคันนี้ ก็คันที่แจกมานะครับ แล้วก็มาที่อันนี้ เปิดขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ ให้เราปรับ ยังปรับไปทางซ้ายนะครับเอาเท่าไหร่ก็ได้ที่ เราพอดีให้มันเกาะถนนผมปรับเต็มจอนะ ปรับเต็มจอกด F กด Shift F14 มุมมองก็จะปรับให้ประมาณนี้ส่วนกราฟิกในเกม นี่นะผมปรับไว้ให้สุดเต็มหมดแล้วนะครับ FPS ก็ประมาณ 300นี่ไง FPS ผมปรับไว้นี่500 FPS อันนี้ผมตั้งไว้ให้หมดแล้วนะครับ ในตัวเกม V3 นี่ก็จะประมาณนี้ไปกดหาอันเอาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขนาดจอนะครับ ของใครรับได้สูงสุดก็ สูงสุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ EC ออก แล้วก็มาที่ พีทนะครับ กดเข้าไป นี่ข้างในผมก็จะเปลี่ยนหมดนะ มี setup ให้ 2 ตัว 5 speed กับ 6 speed ก็คือ 5 เกียร์ 6 เกียร์ ลายยางก็ลงมาให้ด้วยนะครับ ก็มาเนี่ยเปลี่ยนลายยางก็จะไปที่อันนี้ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนลายยาง สกรีนก็ลงแถมไปให้นะครับ นี่ เป็นสกรีนตัวที่แจกไป นี่ประมาณนี้ เสียงมี2อันนะครับที่แจกมาให้ ส่วน ใครที่มาเล่นใหม่นะครับก็ มาที่อันนี้ นี่อันนี้จะเป็นปรับเสียง ตอนแรกมันจะอยู่ประมาณ นี้หรือลงไว้นี่แหละ จำไม่ได้แล้วที่ตั้งไว้ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เวลาตอนเราขับอะมันจะมีเสียงลมปะทะเข้ามานะครับ ให้เรากดชิปแล้วก็ A ก็ตัวเป็นเสียงแหละ ก็มา เนี่ยลองจากอันล่างสุด มันเป็น on ให้ปรับเป็น off ไอเวลาเราขับเสียงลมมันจะไม่มี เสียงรถจะเพาะขึ้น ผมสาธิตไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว มาดูที่สกรีนกัน ลงอะไรไว้ให้ เอาออกให้หมดก่อนนะครับ สกรีนไปที่ Data สกรีน อันนี้จะเป็นสกรีนที่แจกไว้ให้กับตัวเกมนะครับ สกรีนเดิมของรถที่มันให้สกรีนเดิม2อันที่มันให้มาก็จะเป็นตัวนี้กับ ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ที่มันแถมมากับ ที่ใครเล่นเคยเล่นตัวเกม V2 นะ อันนี้ตัวเกม V3 ก็จะ เปลี่ยนสกรีนให้แต่เป็นชื่อเดิม เพราะ ว่าคนอื่นอ่ะ เวลาคนอื่นของพวกฝรั่งที่มันใช้สกรีนเนี่ย มันจะเห็นเป็นสกรีนนี้นะครับ แล้วก็ ล้อตรงมีให้3อันไปแล้ว Data เสียงแต่ก็ลงมาให้นะครับ นี่ครับ1 ถึง 5ส่วนใครที่ยัง เป็นมือใหม่และยังลงรถไม่เป็นนะครับ ก็ไปหาดูเอานะครับ ลงง่าย มันจะมีตัวเนี่ยเป็นตัว DDS ก็จะเป็นพวกนี้ มันจะมี DDS ให้มา 1 แล้วก็อันนี้ จะเป็น VEH VEH ก็คือเป็นตัวโครงสร้างของรถนะครับ ที่ทำมอดขึ้นมา เอามาใส่ในนี้นะครับ ก็เข้าเกมดู แล้วก็ ส่วนของใครที่ลง skin แล้ว ลง skin ในนี้นะแต่ยังไม่ได้เปิดเกมนะ พอลง skin เสร็จปุ๊บ เข้าเกมไป มันจะค้างอยู่หน้านี้ มันจะค้างอยู่หน้าเข้าเกม ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะขึ้นโหลดอยู่ตรงมุมซ้ายล่าง มันจะขึ้นโหลดอยู่ว่า เราลง skin ไปอย่าง 2 อันอย่างเงี้ยเราก็จะขึ้นบอก สำหรับตัวเกม V3 ก็ มีแค่นี้นะครับ ใครอยากให้ทำอะไรก็ เม้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ คน เริ่มเล่นกันน้อยแล้ว ไม่รู้หายไปไหนกันหมด <laughs> ไม่เหมือนกันก่อนนะครับ ส่วน Discord ก็มีนะครับ ก็เข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ 70-80 คนนะครับ มีเข้ามาพูดคุยก็ได้ครับ ถ้าผมอยู่ก็จะอยู่ประมาณเนี่ย จะอยู่ห้อง GTA San นะครับ บางทีก็ ถ้าเล่น LFS ก็จะขึ้นไปอยู่ห้องนี้นะครับ เนี่ย ก็สำหรับตัวเกม V3 ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ก็ใคร ที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.